มักแง่ชอบกัน มันไม่มีรายการเดียวแล้วก็มัก ลอยน้ำ ลอยน้ำบ่อน้อยออกมา ไปเดี๋ยว มันบ่มีรายการเดียวแม่รถ
เอาไปได้10,000เอาฝั่งนู้น
โอ้โห กระทืบใส่ลำตัวของเดชปากน้ำนะครับสวัสดีครับ มาดูตะกร้อเดี่ยวนะครับฝั่ง หันหลังมาก็จะเป็นเดชปากน้ำนะครับนี่นะครับใส่เสื้อเบอร์9สมุทรปราการนะครับ ฝั่งนู้นเป็นนาวินน้อยนะครับฉายานาวินน้อย เสิร์ฟมา โอ้โหเดชปากน้ำ
เดี๋ยวไม่ดีเราจะเตะ เดี๋ยวไม่ค่อย
3-1ฝั่งนู้นชื่ออะไรนะป๋าเล็ก นาวินน้อย ฝั่งนู้นเป็น นาวินน้อยนะครับ นี่แหละครับเดชปากน้ำตอนนี้แต้มขึ้นนำอยู่3-1นะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ นี่ครับโฉมหน้าเดชปากน้ำวันนี้มาเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีกับ นาวินน้อยนะครับ
แต้ม1-3
1-3นะครับนาวินน้อยเสิร์ฟมาเดชปากน้ำลากไปไหนยกเข้าไปโอ้โหฟาวครับ จังหวะลงโดนเน็ต ตอนนี้ไล่มาเป็น2-3นะครับนาวินน้อย เอาแล้วครับ เทพโยบอกรุ่นม.3 เบอร์1ประเทศไทยโอเคนะครับให้ข้อมูลมานะครับ เน็ต โอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ3-2นะครับเสิร์ฟไปนาวินน้อยโอ้โห เอาไม่อยู่นะครับลูกเสิร์ฟ ไล่เส้นขาซ้ายสุด เสิร์ฟดีมากนะครับ
เหมือนไก่แจ้เหรอครับเกือบตายครับไก่ต้มมาหน้าซีดหมดแล้ว
เตะไป นาวินน้อยยังไงลากเข้ามายกล้นครับเดช เดชเดชเดชโอ้โห เดชปากน้ำนะครับ หนีไปเป็น5-2นะครับเกม12ไม่มีดิวนะครับสนามชนะรุ่งแสง นี่นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ โตไทยนะครับ เสิร์ฟไป โอ้ยังไงครับ กรรมการตัดสินออกนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับ คนไหนอัน อ๋อนี่เหรอ อ๋อ เดี๋ยวนู่น เทพทองหล่อจีบไปให้ไปเดียวที่สนามยาเด็ก นี่ จีบไปเลย
ฮะ ตั้มตีกับผู้ใด
เทพทองหล่อเทพทองหล่อเทพทองหล่อบอกไปเลย รับให้ เหยียบฟาว โดนเน็ตนะครับ เอาครับ เดชมากับดวงนะครับวันนี้เดชปากน้ำ
ตั้มขายดังอยู่กับผู้ใด
หนีไปเป็น
หัวเปียก
ฟังคุณเนี่ย
หนีไปเป็น6-6 ต่อ 2เอาครับนี่ครับให้ดูโฉมหน้าของนาวินน้อยนะครับ นาวินน้อยนะครับ โอ้ยนาวินน้อยเอาลูกเสิร์ฟของ เดชปากน้ำไม่ได้นะครับนี่นะครับหรือว่าอันนครพนมนะครับฝั่งโน้นครับ นี่ครับดูโฉมหน้าของเดช โฉมหน้าของอัน เอ้ยโฉมหน้าของ นาวินน้อยนะครับ เทียบโยบอกเดชปากน้ำจำนักตะกร้อบ้าง แย่เอ้ยจำไม่ได้นะครับเทียบโย นี่ครับทีมงาน มาจากนครปฐมหรือเปล่าเทียบโย นี่ครับโฉมหน้านาวินน้อยนะครับ วันนี้ต้องล็อกร้อยนะครับแต้มตามหลังอยู่2-7นะครับ
หาลูกเองคิดว่าเป็นปากกล้อง
นะครับ2-7ยังไง เสิร์ฟไปเดชยังไงเดชปากน้ำตีหัวเจียวได้เจียวได้แล้วลากเข้าไปล้นโอ้โหอุตส่าห์เจียวได้เดชปากน้ำโอ้โห
โอ้ยสี่เหลี่ยมเลยว่ามัวกูไง
อุตส่าห์เจียวได้นะครับยกล้นน่าเสียดาย นี่นะครับนาวินน้อยนะครับฉายา7-2เสิร์ฟมา ได้โอ้โหไม่เล่นครับ มาหนีไปอีกแต้มนะครับเดชปากน้ำขึ้นนำเป็น8-2เสิร์ฟมายังไงครับเอาอยู่ไหมยังอยู่ยกล้นไหมโอ้โหตามไปจังหวะลงฟาวอีก
เอาไม่
9-8 เอ้ย9-2นะครับเอาครับล็อกอยู่หรือเปล่าครับนาวินน้อยล็อกอยู่หรือเปล่า ล็อกอยู่หรือเปล่า ทืบไป เดชปากน้ำเกี่ยวรองเท้าขึ้นแล้วก็แตะหยอดเบาๆไม่ข้าม
พี่รอแน่พี่อีก7 แต้มเองรอน้องหน่อย รอน้องหน่อยพี่7 แต้มเอง
เทพโยรู้จักนักตะกร้อทุกเวทนะครับเทพโยแต่ไม่รู้จักเวทตัวเองนะครับ เอาครับมาดู นาวินน้อยเสิร์ฟไป ยังไง เดชปากน้ำ เอาครับสงสัยจะ งานยากนะครับนาวินน้อย เอาไม่อยู่นะครับ เดชปากน้ำนั้น ดีกว่าเยอะครับดูลูกเสิร์ฟครับออกครับ ท่านผู้ชมหนีไปสนามหมด หนีไปสนามนู้นหมดนะครับ2-9นะครับ เสิร์ฟไปยังไงครับ เดชปากน้ำลากเข้ามาแล้วก็กระทืบเกี่ยวได้ครับพลิกเน็ตไม่ข้ามอีกโอ้โหโชคไม่เข้าข้างนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชม60ท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ9-2เดชปากน้ำเสิร์ฟยอดหน้าเน็ตโอ้โห ไม่ข้ามนะครับ ครับ2-9ครับ เดชปากน้ำลากเข้ามาแล้วก็ตีหัวโอ้โห ตัวสูงนะครับตีหัวไม่ได้รับนะครับนาวินน้อย
ได้ ไอ้บินมึงบอกไปไหมกูเตะราคา20,000
9-2เดชปากน้ำเสิร์ฟมานี่นะครับยกเข้าไปแล้วก็ตีหัว เดชปากน้ำบอกง่ายมากยังไงกระทืบโอ้โห หนีไป10-2นะครับท่านผู้ชมไปอยู่สนามหนึ่งนู่นหมดนะครับสนาม หนึ่งหมดนะครับ ไปดูอาร์ตท่าเรือหรือเปล่าจอดหลังเท้าหรืออะไรไม่ทราบนะครับ กระทืบเบาๆ
เอาบรรยากาศมาฝากครับขอบคุณนะครับทุกค่ายทุกนี่ครับ แจ้ของเรานี่ก็ได้ที่สอง ขอบคุณนะครับน้องโบกบนะครับน้องแจ้โป3 ทีน้องธงของเรานะครับคิดถึงเสียใหม่นะครับเสียใหม่ว่างๆมาเยี่ยมเยียนกันนะครับ
อ้าวเกี่ยวหลังเท้าอยู่
นี่ครับขอบคุณทุกค่ายเลยนะครับ
ป๋าพงนะครับนี่
น้องเขามาเยี่ยมเยียนนะครับ
ป๋าพลนะครับคนรักตะกร้อนะครับนี่ครับเจ้า สนามชนะรุ่งแสงนะครับใครจะจีบเรียงแนวก็ทักป๋าพลมาได้นะครับป๋าพลคนรักตะกร้อนะครับกลับสู่เกมนะครับ3-10เสิร์ฟดีมากครับยังไงครับเดชปากน้ำยังเอาอยู่ครับโอ้โหลากเข้ามาจ่อหัวเน็ต
ตะกร้อมันทื่อไม่ได้แล้วลูกเนี่ย
ครับเบียดปลาพลหมด
สนามมวยใหญ่นะครับฝั่งโน้นเตะ
น้องแก้ไล่ต่อนะครับปลาพลแบตหมด
โอเคครับขอบคุณมาก
หันหน้ากล้องชนกัน
ฝั่งโน้นใครเตะเขาถาม
ฟังนุ่นบ่ครับทีมงานพระรามสาม
คนหนีไปสนาม นู้นหมดนะครับ
ปากน้ำได้แต้ม นักกีฬา
อาร์ตเหรออาร์ตน่าจะเตะสนามนู้นหรือเปล่าครับ อาร์ตท่าเรือเปล่าครับ คนแห่ไปสนามนู้นหมดนะครับออก นะครับมาดูเกมเสิร์ฟของนาวินน้อยนะครับ เสิร์ฟไป นะครับเดชปากน้ำเสิร์ฟไม่กวนเดชปากน้ำนะครับ งัดหลังเท้าขึ้นแล้วก็ขึ้นเตะ
ลากเวียนเนี่ย มัน11แล้วลากม้วนดิ
อาร์ตน่าจะเตะสนามนู้นอยู่หรือเปล่าครับเห็นคนแห่ไปหมดสนามนู้น
พยายามซื้อเบียร์อะไรร้อย
เสิร์ฟไปยังไงหน้าเน็ตดีมากเดชปากน้ำยังไงนาวินน้อยขึ้นเตะ เรียบร้อยนะครับได้มาอีกเป็น5-11
กรรมการครับนิ้วเท่าไหร่ครับเนี่ย
5-11นะครับ นาวินน้อยได้เสิร์ฟตัดยอดยังไง เดชปากน้ำ ตีหัวเกี่ยวได้ยังไง เอาคืน เอาละครับมาแล้วครับ6-5ครับขอบคุณครับ นี่นาวินน้อยนะครับโฉมหน้า วันนี้มาเดี่ยวกับเดชปากน้ำนะครับ เสร็จพลิกเน็ตโอ้โห มาแล้วครับสกอร์ครับไล่มาเป็น7-11เสิร์ฟพลิกเน็ต7-11นะครับฝั่งนู้นขอแต้มเดียวเกมนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของนาวินน้อยนะครับเสิร์ฟไป นะครับ ยกเข้ามา เหยียบโอ้โหฟาวล์นะครับ
มาแล้วเว้ย
อันนี้ไล่มาเป็น8-11ครับ
แต้มพี่ร้อยสามแต้ม รอก่อนรอน้องมันก่อน น้องไม่กล้าแก้ดิ
ครับ8-11นะครับ ขอ3แต้มตีเสมอ เดชปากน้ำลากเข้ามาแล้วก็กระทืบโอ้โหลูกทำ
อย่าทำให้พี่ไก่กดดันมากลูก
9
รีบๆเกมไป
11
ไก่
8
ทักมาหัวแปร
ล็อกเอาล็อกเอา
11-8นะครับลูกเดียวเกมนะครับ เสิร์ฟมาโอ้ยังเอาอยู่ครับ ลากเข้าไปสวยครับลูกนี้สวยงามครับโอ้โหลูกทำลูกนี้สวยงามมากนะครับ หมดติดรับนะครับเดชปากน้ำลูกกระทืบยาวนะครับ
เขาจะกล้าเตะ
นี่ทีมงาน เด็กๆนักเรียนนะครับนี่
พี่กบพาไปเลี้ยงเป็ด
8
พี่กบพาไปเลี้ยงเป็ด
11
8-11นะครับ เสิร์ฟไปเดชปากน้ำยังไงซ้ายยังไง กระทืบโอ้โห
ไอวินมึงจะทำให้พี่ไก่ตกใจดิเขารอมึงอยู่ กระดูกต้องตั้งกระดูกก่อนตั้งกระดูกที่ ยากมัน
ต้องเขาไปฝึกไม่ทำ
11-8นะครับลูกเดียวเกมนะครับล็อกอยู่นานแล้วครับเกมตั้ง ยังอยู่ครับลากเข้าไปแล้วก็จังหวะทำเกี่ยวได้ครับเดชปากน้ำเดชปากน้ำโอ้โหจบเกมนะครับ ก็ชนะไปนะครับเดชปากน้ำกับ นาวินน้อยนะครับก็แพ้ไปนะครับไล่ไม่ทันนะครับนี่ครับ ถือว่าสู้กัน สมศักดิ์ศรีนะครับ โอเคนะครับผมขอตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เอาครับกระดาษอาร์ตท่าเรือครับก็ท่าเรือลงไม่มีใคร